ถ้าคนเรามีเมตตาและความโกรธไม่มีเมตตาก็เกิดได้จากการให้อภัย เวลามันโกรธใครก็ทำให้โกรธช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้วให้อภัยเป็นทานให้เสมอเสมอทุกเหตุที่ขัดใจได้ เมตตามันจะเกิดพอเมตตาเกิดความโกรธก็หายเป็นปลิดทิ้ง ความโกรธนี่เกิดจากเหตุขัดใจ กระทบ เสียงขัดใจ กลิ่นขัดใจรูปเห็นรูปขัดใจ ก็เกิดเป็นความโกรธขึ้น รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่แหละ ถ้าไม่ดีแล้วความโกรธก็เกิดขึ้น ตอนนี้ไอ้ความโกรธนี่ก็เป็นอารมณ์ของจิตที่เป็นติดลบ ไม่พึงปรารถนา คนที่มีความโกรธเป็นอารมณ์อยู่เสมอเสมอ เมื่อตายแล้วพลังของความโกรธเนี่ยเป็นอกุศลกรรมมันจะผลักดันจิตวิญญาณไปเกิดเป็นสัตว์นรก ยกตัวอย่างเช่นพระเทวทัตโกรธพระพุทธเจ้าโคดม ตายแล้วลงนรก ไม่ให้ความโกรธนี่อย่าให้มีได้ดี ตอนนี้ทำยังไงถึงไม่ให้โกรธ ก็อย่างที่บอกแล้วนับ1 ถึง 10คนทั่วๆไป แต่ถ้าปฏิบัติธรรมก็ให้อภัยเป็นทาน ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้ว เราก็ให้อภัยเป็นทานแล้วก็จนกระทั่งมันไม่โกรธ หรือถ้าไม่เช่นนั้น ปฏิบัติธรรมถึงขั้นสูงสุดก็คือ ดูผัสสะที่มันเกิดขึ้นเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อความโกรธเป็นอนัตตาความโกรธก็ไม่ใช่ตัวตนเราก็เป็นอิสระจากความโกรธ เนี่ยก็ทำได้3รูปแบบ ทางโลกใช้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้ามันไม่หายโกรธก็นับต่อไป แต่ทางธรรมก็พัฒนาจิตให้มีสติ แล้วก็มีสัมปชัญญะคือปัญญาเห็นแจ้ง แล้วก็ดูความโกรธให้เห็นเป็นตามกฎไตรลักษณ์ เมื่อใดที่ความโกรธปันเข้าสู่ความเป็นอนัตตาความโกรธก็ไม่มี ฝึกใจไม่โกรธก็ฝึกใจให้มันมีฝึกจิตอันเดียวกันฝึกจิตหรือใจนะให้มีสติกำกับเมื่อรับสิ่งกระทบที่ไม่ดีมาปรุงเป็นอารมณ์ให้ใช้ปัญญาเห็นแจ้งพิจารณาอารมณ์ให้ดับไปตามกฎไตรลักษณ์แล้วมันก็จะไม่โกรธ คือเวลาเราพัฒนาจิตจนกระทั่งเป็นสมาธิสมถกรรมฐาน ก็ได้ผลเป็นสมาธิประเดี๋ยวประดาวเขาเรียกคณิกะสมาธิยังใช้ไม่ได้ จนแน่วแน่เขาเรียกอุปจารสมาธิ แล้วก็แน่วแน่เขาเรียกอัปปนาสมาธิหรือสมาธิระดับฌาน ถ้าออกจากสมาธิระดับฌานปั๊บ อภิญญาห้ามันจะเกิด ความรู้สูงสุดห้าตัวที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับโลกเช่นหูทิพตาทิพรู้ใจคนแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆเนี่ยมันจะเกิด เขาเรียกอภิญญาห้าเกิดเป็นความรู้สูงสุดเกิดขึ้นที่จิต แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราเข้าถึงปัญญาสูงสุดแล้วถอยจิต ออกจากปัญญาสูงสุดให้มาตั้งมั่นอยู่เป็นสติอยู่ในระดับ อุปจารสมาธิ สิ่งที่เข้ากระทบจิตในระดับเนี้ย มันจะเห็นเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ เห็นอะไรเห็นสี่อย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับกายอันที่สองที่เกี่ยวกับเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์ เนี่ยก็เรียกเวทนาอันที่สามเกี่ยวกับจิตเองอันที่สี่ธรรมะที่เข้ากระทบจิตเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เนี่ยมันจะเห็นสี่อย่างทั้งสี่อย่างในอุปจารสมาธิที่มันเห็นเนี่ย มันใช้จิตตามดูก็จะเห็น ตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามกฎไตรลักษณ์ เมื่อความโกรธมันดับตามกฎไตรลักษณ์ความโกรธก็ไม่มีตัวตน แล้วเราจะฉลาดหรือโง่ที่จะรับเอาความโกรธมาไว้เป็นคุณภาพของจิตทำให้คุณภาพของจิตมันเสื่อมเราก็ไม่รับ เราก็ปล่อยวางความโกรธ โธ่เรามันโง่เอง ไปเอาความโกรธมาเป็นอารมณ์เข้าใจไหมเราก็ปล่อยวาง พระอริยบุคคลทำอย่างนี้ทุกคน และในสุดพระอริยบุคคลท่านก็เฉยอารมณ์สงบเป็นอิสระ อิสระจากอะไรจากความโลภความโกรธความหลง ถ้าอิสระจากความโลภความโกรธความหลงได้ก็มั่นใจเลยว่าอบายภูมิไม่ลงแล้ว ถ้าจิตยังเป็นทาสของความโลภความโกรธความหลงความโลภไปเกิดเป็นเปรตความโกรธไปเกิดเป็นสัตว์นรก ความหลงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีอบายภูมิก็ไม่มี เพราะฉะนั้นคนที่สามารถจะกำจัดโลภโกรธหลงที่เรียกอกุศลมูลสามอย่างเนี่ยอกุศลมูลคือ จิตที่เป็นอกุศลเป็นเหตุให้นำ เขาเรียกกิเลสสิ่งไม่ดีทั้งหลายเข้ามาสั่งสมอยู่ในจิต ในเมื่อเราดับไอ้สามตัวนี้ไปได้เราก็ไม่มี บาปมลทินใดๆสั่งสมอยู่ในจิตจิตก็เป็นอิสระเข้าใจนะ เขาไม่เกี่ยวกับเรา คือเขาไม่ได้ปรุงแต่งเหมือนเราเขาไม่โกรธเหมือนเราแต่เขาทำให้เราโกรธ เขาก็ไม่ได้สั่งสม ผู้สั่งสมคือผู้ที่ผูกโกรธ สั่งสมอารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธนี่ตัวร้ายมากพระอริยะไม่มี ท่านเฉยวางเฉยพระอริยะบุคคล เพราะท่านไม่ลงไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิแล้ว ท่านเกิดใน เจ็ดชาติไม่เกิน ไม่ลงอบายภูมิเจ็ดชาติเข้านิพพานได้ เพราะฉะนั้นเกิดในมนุษย์ก็ได้พระอริยบุคคลนะเกิดในสวรรค์เป็นเทวดาก็ได้เกิดเป็นพรหมเทวโลกเนี่ยหมายถึงเทวดาและพรหมก็เกิดได้ จิตมันมีหน้าที่ก็คือ คิดพูดทำถ้าเป็นอารมณ์แล้วเนี่ยมันจะเก็บสั่งสมอารมณ์ดีก็เก็บสั่งสมเป็นบุญดีถ้าอารมณ์ไม่ดีเป็นบาปก็เก็บสั่งสมบาปเพราะฉะนั้นไอ้ความโกรธเนี่ยถ้ามันเกิดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็สั่งสมในดวงจิตเป็นบาป แล้วเมื่อเราจิตหลุดออกจากร่างเนี่ยถูกพลังความโกรธผลักดันเนี่ยมันจะดันไปสู่นรก แค่นั้นเนี่ยไปได้ร่างในนรก เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราอย่าให้มันมีพลังผลักดันให้ขอเป็นบุญเป็นกุศลผลักดัน มันจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมได้ เข้าใจนะแต่อาจารย์ไม่ทำกันแล้ว ขอให้มี บุญที่สูงสุดคือผลักดันจิตให้ปิดอบายภูมิไม่ลงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกไม่เอาละ ไปสู่สุคติภูมิและขณะนี้ ทำเหตุให้ตรงผลักดันจิตให้ไปเกิดในสุทธาวาส พรหมโลก สุทธาวาสพรหมโลกจึงได้มีโอกาสสอนเทวดาสอนพรหมได้ <laughs> ก็สร้างเหตุอยู่ที่เหตุผลนะถ้าเราสร้างเหตุให้ตรงมันก็ได้สำเร็จอย่าโกรธดีกว่าทำไงถึงจะอย่าโกรธ สร้างเหตุให้มันตรง <laughs> เหตุไม่โกรธพระพุทธเจ้าไม่ให้หนีนะหนีไปที่ไหนมันหนีใจตัวเองพ้นไหมมันไปเรื่อยตามไปเรื่อย ใช่ไหมท่านบอกให้อยู่กันเดี๋ยวนั้นนะแล้วก็กำจัดความโกรธโดยทำอย่างเงี้ย อนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะอนัตตาได้มันก็ไม่โกรธ พอไม่โกรธปั๊บมันก็สบายไม่ต้องลงนรกแล้ว <laughs> ตายชาตินี้มั่นใจเลยว่าไม่ลงนรกละให้ได้จิตเป็นอิสระจากความโกรธ ก็เห็นความโกรธเป็นอนัตตาอารมณ์ที่โกรธเนี่ยเป็นอนัตตานะพออนัตตาเธอมันไม่มีตัวตนความโกรธไม่มีตัวตนเรื่องอะไรเราจะเอาจิตเราไปผูกมัดอ่ะ เพราะความโกรธเนี่ยทำให้จิตขุ่นมัวพอจิตขุ่นมัวจิตมันอยู่ในกายก็ทำให้ร่างกายขุ่นมัวดินน้ำไฟลมไม่สมดุล เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย เพราะฉะนั้นคนที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็เห็นชัดเลยพวกเนี้ย โลภโกรธหลงเนี่ยมันต้องมีแน่ๆเพราะทำให้เกิดความโกรธ ทำให้เกิดกิเลสขึ้นมา คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นเพราะกิเลสมันสั่งสมในดวงจิตสั่งสมมากๆมันก็ interfere ร่างกายเพราะจิตเนี่ยมันอยู่ภายในร่างกาย พอไอ้ center มันขุ่นมัวไอ้ร่างกายมันก็ขุ่นมัวความสมดุลของดินน้ำไฟลมก็ไม่เกิด ความโกรธเนี่ยนะนอกจากโกรธแล้วหงุดหงิดก็อยู่ปฏิฆะขุ่นใจก็เป็นน้องความโกรธ พระโสดาบันยังมีปฏิฆะ แต่พระสกิทาคามียังมีปฏิฆะอ่อน นานๆจะเกิดสักที ขัดเคืองใจเนี่ยขุ่นแค้นเคืองใจเนี่ยมันก็มีนานๆจะเกิดสักทีหนึ่ง เนี่ยก็ถือว่าอ่อน แต่ถ้าเป็นพระอนาคามีแล้ว ความโกรธหรือขุ่นเคืองใจหายหมดไม่มี พระอนาคามีต้องกำจัดไอ้สังโยชน์ ปฏิฆะ ให้หมดไปจากใจ แม้กระทั่งกามราคะเหมือนกัน ถ้ากามราคะเนี่ยพระโสดาบันยังมีนะแต่สกิทามีน้อยมากอ่อน แต่พระอนาคามี ไม่มีครับ รวมทั้งปฏิฆะความโกรธก็ไม่มี นั่นแหละครับ พอเห็นความโกรธมาอนัตตาพออนัตตาก็ไม่รับมาทำให้จิตขุ่นมัวมันก็ไม่โกรธ ไม่ขุ่นมัวเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติธรรมคือทำเหตุให้ตรงเนี่ยมันดีสุดยอด ของการเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะเกิดอีกครั้งหนึ่งเป็นมนุษย์นี่มันยาก ยากเพราะอะไรก็ดูตัวเองก็ออก ศีลห้าข้อถ้ามันมีไม่ครบมันไม่มีพลังผลักดันมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ลงต่ำกับมนุษย์ แต่ถ้าศีลห้าข้อมีทุกขณะตื่นนะ ชัวร์เชื่อได้ว่าตายแล้ว จิตวิญญาณถูกพลังของคุณธรรมในศีลห้าเว้นฆ่าสัตว์เว้นลักทรัพย์เว้นประพฤติผิดลูกเมียเว้นพูดเท็จเว้นสุราเมรัยได้ผลักดันครับคุณธรรมตัวนี้ผลักดันจิตวิญญาณมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้น บางคนเขาบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันเท่ากับเขาโค แต่เกิดต่ำกว่ามนุษย์มันเท่ากับขนโค <laughs> มันมากกันเยอะ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้แล้วขอให้รักษาสภาวะ สภาพการเป็นมนุษย์ให้คงอยู่นี่สุดยอด แต่อาจารย์ไม่เอาแค่นั้นละปิดอบายภูมิซะเลยหมดเรื่อง ไม่ลงเกิดต่ำแล้ว เข้าใจนะ ทำได้ไหมได้ครับสร้างเหตุให้มันตรงสิลูก สร้างเหตุให้มันตรงสร้างได้ไหมสร้างได้ยากไหม ถ้าธรรมดาก็ว่าก็ยาก แต่สำหรับพระอริยบุคคลก็ไม่ยากง่าย โกรธเนี่ยนะน้อยหรือมากเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่า ตอนที่จิตมันจะหลุดจากร่างเนี่ย มันมีพลังบุญหรือพลังบาปผลักดัน ถ้ามีพลังของโทสะผลักดันเนี่ยมันไปนรก เพราะฉะนั้นเราอย่าให้มีเชื้อตัวนี้ไว้เนี่ยมันดีที่สุด <laughs> พอเราตายเกิดแก่แล้วต้องตายแน่ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย 7,000 ล้านคนขนาดนี้ต้องตายหมด ตายแล้วเราจะไปเกิดที่ไหนมันก็อยู่ที่เหตุที่เราทำปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเข้าฌานได้ตายในฌานนะไปเกิดเป็นพรหมครับ ถ้าเรามีศีลห้าเสมอๆนะแล้วก็ จิตหลุดออกจากร่างขณะที่มีศีลห้าเป็นแรงผลักดันมันมาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้ามีทานกับศีลทำอยู่เสมอๆเวลาจิตหลุดจากร่างทานกับศีลเนี่ยมันจะผลักดันไปเกิดเป็นเทวดา มันไม่ได้โดยบังเอิญนะมันต้องเป็นเหตุปัจจัยคำว่าบังเอิญในศาสนาพุทธไม่มีครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นไปตามเหตุและผล เหตุเพราะเราทำอย่างนี้ผลจึงได้อย่างนี้นั่นแหละครับใช่เลย ยิ่งโอกาสเกิดมากขึ้นเท่านั้น ถ้าไม่มีอย่างพระเทวทัตโกรธพระพุทธเจ้า พลังความโกรธผลักดันพระเทวทัตไปสู่อเวจี คุ้มไหมไม่คุ้มเลย เป็นพี่ของพระนางอะไรภรรยา นั่นนะขนาดนั้นนะพระพุทธเจ้าบวชให้แล้วนะ แกคิดว่าไอ้สมถกรรมฐานเนี่ยมันเก่งอะไปหลอกพระเจ้าชาติศัตรูมันไม่ได้พ้นทุกข์อะ ไปหลอกพระเจ้าชาติศัตรูให้เชื่อ พอพระเจ้าชาติศัตรูเชื่อตอนหลังเห็นพระเทวทัตถูกธรณีสูบจมดินไป พระเจ้าอชาตศัตรูได้สติครับ ทั้งที่ตัวเองลงนรกเหมือนกันนะได้สติก็จึงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภก ช่วยได้ไหมได้ครับแต่ลงขุมตื้นหน่อย <laughs> ลงนรกแต่ตื้นหน่อย <laughs> ก็ช่วยได้ครับ เนี่ยระลึกก่อนตายก็ช่วยได้ ความโกรธเนี่ยมันไม่ดีตรงที่ว่า ถ้ามันเกิดขึ้นกับจิตแล้วเนี่ยจิตมันอยู่ในร่างกายเนี่ยมันทำให้จิตขุ่นมัวแล้วก็กายก็ขุ่นมัวเจ็บไข้ได้ป่วยก็เกิดตามมา เพราะฉะนั้นคนที่อายุสั้นๆแล้วมีความโกรธเป็นเจ้าเรือนเนี่ย พวกนี้เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย แต่ถ้าไม่โกรธจิตเป็นอิสระดูพรหมมาเป็นตัวอย่าง เห็นไหมจิตเป็นอิสระ ไม่โกรธแล้วจิตสงบนิ่งหมด อย่างเงี้ยอายุยืน อันนี้ใช่เลย ใช่เลยแล้วก็คนที่ ทุศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย ปาณาติบาตเนี่ยถ้าฆ่าสัตว์แล้วเนี่ยนะฆ่าบ่อยๆบ่อยๆในที่สุด ถ้าตัวเองเป็นผู้หญิงนะมีลูกนะลูกไม่ทันคลอดออกจากแม่แล้วตายซะก่อนตายในท้องอะ เหตุเพราะปาณาติบาตแต่ความโกรธนี่เป็นน้องน้องปาณาติบาต คือ เหตุเพราะ ทำร้ายสัตว์กักขังสัตว์ทุบตีสัตว์สัตว์มัน happy ไหมมันก็ไม่ happy มันก็โกรธแต่มันทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> เนี่ยเพราะฉะนั้นเว้นได้ก็ดี อย่างที่บ้านนี้เดิมทีก็นกก็เยอะกระรอกกระแตกระถิกก็เยอะ เพราะเราแขวนกล้วยให้เขา เมตตา ถ้าคนเรามีเมตตาและความโกรธไม่มีเมตตาก็เกิดได้จากการให้อภัย เวลามันโกรธใครก็ทำให้โกรธช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้วให้อภัยเป็นทานให้เสมอเสมอทุกเหตุที่ขัดใจได้ เมตตามันจะเกิดพอเมตตาเกิดความโกรธก็หายเป็นปลิดทิ้ง เข้าใจนะ สร้างเหตุก็คือหนึ่งให้มีสติคุมใจอยู่ทุกขณะตื่นตื่นทีไรก็มีสติคุมเลย สอง มีสัมปชัญญะคือตัวปัญญาเห็นแจ้งไม่ใช่ปัญญาทางสมองปัญญาจะดวงจิตเห็นแจ้งนี่คุมใจอยู่ทุกขณะตื่น ถ้ามีสติมีปัญญาเห็นแจ้งคุมใจอยู่ทุกขณะตื่นเขาเรียกว่าทุกขณะตื่นมีสติสัมปชัญญะ พอมีสติสัมปชัญญะรู้ไอ้ตัวโกรธนี่เป็นกิเลสตัวหนึ่งไม่เอาละ อนัตตาแล้วเห็นเป็นอนัตตาไม่เอาจิตก็เป็นอิสระจากความโกรธเนี่ย ต้องพัฒนาจิตให้เกิดสติและปัญญาเห็นแจ้ง ฝึกจิตหรือใจนะให้มีสติ กำกับ เมื่อรับสิ่งกระทบที่ไม่ดีมาปรุงเป็นอารมณ์ให้ใช้ปัญญาเห็นแจ้ง